สวัสดีค่ะ ดรมนัสนันท์ รัศมีวิศวะ เป็นตัวแทนฝ่ายวิชาการในการจัดทำคลิปวิดีโอ แนะนำแนวทางการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ของนักศึกษาระดับปริญญาเอกและปริญญาโท และทางฝ่ายวิชาการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆในคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนในบัณฑิตวิทยาลัย และนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาทุกท่าน งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในลำดับต่อไปค่ะ เป็นการแนะนำแนวทางการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาค่ะ ข้อบังคับและประกาศที่เกี่ยวกับการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ที่นักศึกษาทุกท่านต้องมีไว้ คือ ข้อบังคับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ว่าด้วยการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งนักศึกษาทุกท่านนะคะ ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดไว้ใช้ตลอดการเป็นนักศึกษา เพื่อประโยชน์ต่อตัวนักศึกษาเอง อันจะเป็นแนวทางในการดำเนินการศึกษาให้ประสบผลสำเร็จด้วยดี ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์บัณฑิตวิทยาลัยค่ะ ในลำดับต่อไปจะขอพูดถึงขั้นตอนการศึกษาของนักศึกษาทั้งสองระดับค่ะ ในระดับปริญญาเอกและปริญญาโทค่ะ ซึ่งจะขอพูดถึงในระดับปริญญาเอกก่อน ในระดับปริญญาเอกแบ่งการศึกษาเป็นสองแบบ คือแบบหนึ่งกับแบบสอง ซึ่งแบบหนึ่งแบ่งเป็นแบ่งเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง แบบสองแบ่งเป็น สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง ในขั้นตอนแรกนักศึกษาปริญญาเอกค่ะ จะต้องสอบผ่านภาษาอังกฤษตามประกาศบัณฑิตวิทยาลัย และสอบวัดคุณสมบัติผ่านภายในระยะเวลาตามที่กำหนดไว้ คือแบบ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง สองจุดหนึ่ง ภายในสี่ภาคการศึกษา และแบบ สองจุดสอง ภายในหกภาคการศึกษา และเฉพาะแบบสองนะคะ ต้องศึกษารายวิชาตามแผนการเรียนมาแล้ว ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนหน่วยกิตรายวิชาในหลักสูตร และต้องได้คะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ และหลังจากนั้นนักศึกษาสามารถเสนอโครงการวิทยานิพนธ์และแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ได้ โดยผ่านอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และหัวหน้าภาควิชา แล้วจึงมายื่นคำร้องผ่านระบบติดตามคำร้องเพื่อดำเนินการต่อไป ซึ่งระยะเวลาในการดำเนินการของบัณฑิตวิทยาลัยคือ สาม วันทำการ ขั้นต่อไปจะต้องขอสอบหัวข้อวิทยานิพนธ์ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่อนุมัติโครงการ ระยะเวลาในการดำเนินการของบัณฑิตวิทยาลัยคือ สาม วันทำการเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหลังจากขั้นตอนที่ สาม ที่นักศึกษาได้รับอนุมัติหัวข้อวิทยานิพนธ์แล้ว นักศึกษาจึงจะสามารถส่งผลงานหรือส่วนหนึ่งของผลงานวิทยานิพนธ์ลงตีพิมพ์วารสารทางวิชาการได้ และหลังจากนั้นนักศึกษาจะต้องขอสอบความก้าวหน้าวิทยานิพนธ์ซึ่งต้องห่างจากวันที่ได้รับอนุมัติหัวข้อดังนี้แบบหนึ่ง ไม่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน แบบสอง ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วัน ระยะเวลาในการดำเนินการของบัณฑิตวิทยาลัยคือ สาม วันทำการ และขั้นตอนสุดท้าย คือการสอบป้องกันวิทยานิพนธ์โดยมีเงื่อนไขคือ ต้องผ่านการสอบความก้าวหน้ามาแล้วไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน และต้องได้รับอนุมัติหัวข้อตามระยะเวลาดังนี้ แบบหนึ่ง ไม่น้อยกว่า สอง ปี แบบสอง ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ระยะเวลาในการดำเนินการของบัณฑิตวิทยาลัยคือ สิบห้า วันทำการ ในส่วนของการสำเร็จการศึกษา นักศึกษาต้องนำผลการตีพิมพ์มายื่นผ่านระบบติดตามคำร้องที่บัณฑิตวิทยาลัยก่อนจะสำเร็จการศึกษาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนการศึกษาของนักศึกษาระดับปริญญาโท ซึ่งระดับปริญญาโทแบ่งการศึกษาเป็นสองแผน แผนกและแผนข ซึ่งแผนกจะแบ่งเป็นแบบกหนึ่งกับกสอง ต่อไปจะขอพูดถึงขั้นตอนของนักศึกษาปริญญาโทแผนกก่อนค่ะ ในขั้นตอนแรกนักศึกษาปริญญาโทเฉพาะแบบกหนึ่งจะต้องสอบวัดคุณสมบัติผ่านภายในสี่ภาคการศึกษา นับตั้งแต่ภาคการศึกษาแรกที่เข้าศึกษา และหลังจากนั้นนักศึกษาสามารถเสนอโครงการวิทยานิพนธ์และแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ได้ โดยผ่านอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และหัวหน้าภาควิชา และจึงยื่นคำร้องผ่านระบบติดตามคำร้องเพื่อดำเนินการต่อไป ซึ่งระยะเวลาในการดำเนินการของบัณฑิตวิทยาลัยคือ สาม วันทำการ ขั้นต่อไปจะต้องขอสอบหัวข้อวิทยานิพนธ์ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่อนุมัติโครงการ ระยะเวลาในการดำเนินการของบัณฑิตวิทยาลัยคือ สาม วันทำการเช่นเดียวกัน ซึ่งจะเห็นว่าหลังขั้นตอนที่สามที่นักศึกษาได้รับอนุมัติหัวข้อวิทยานิพนธ์แล้ว นักศึกษาจึงจะสามารถส่งผลงานหรือส่วนหนึ่งของผลงานวิทยานิพนธ์ลงตีพิมพ์วารสารทางวิชาการ หรือนำเสนอต่อที่ประชุมวิชาการได้ จะยกเว้นนักศึกษาแบบกหนึ่งต้องตีพิมพ์ผลงานหรือส่วนหนึ่งของผลงานในวารสารทางวิชาการเท่านั้น และหลังจากนั้นนักศึกษาจะต้องขอสอบความก้าวหน้าวิทยานิพนธ์ซึ่งต้องห่างจากวันที่ได้รับอนุมัติหัวข้อดังนี้ค่ะ แบบกหนึ่งไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แบบกสองไม่น้อยกว่า หกสิบ วัน ระยะเวลาในการดำเนินการของบัณฑิตวิทยาลัยคือ สาม วันทำการ และขั้นตอนสุดท้ายคือการสอบป้องกันวิทยานิพนธ์โดยมีเงื่อนไขคือต้องผ่านการสอบความก้าวหน้ามาแล้วไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน และต้องได้รับอนุมัติหัวข้อตามระยะเวลาดังนี้ค่ะ แบบกหนึ่งไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ วัน แบบกสองไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ระยะเวลาในการดำเนินการของบัณฑิตวิทยาลัยคือ สิบ วันทำการ ในส่วนของการสำเร็จการศึกษาต้องสอบผ่านภาษาอังกฤษตามประกาศบัณฑิตวิทยาลัย และนำผลสอบภาษาอังกฤษและผลงานตีพิมพ์หรือนำเสนอมายื่นผ่านระบบติดตามคำร้องที่บัณฑิตวิทยาลัยก่อนจะสำเร็จการศึกษาค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการศึกษาของนักศึกษาระดับปริญญาโทแผนข ในขั้นตอนแรกของนักศึกษาแผนขจะต้องขอสอบโครงการค้นคว้าอิสระและแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาค้นคว้าอิสระก่อน โดยดำเนินการที่ภาควิชา ขั้นต่อไปนักศึกษาจะขอสอบหัวข้อการค้นคว้าอิสระได้ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่อนุมัติโครงการ โดยดำเนินการที่ภาควิชาเช่นเดียวกัน หลังจากที่นักศึกษาได้รับอนุมัติหัวข้อการค้นคว้าอิสระแล้ว จึงจะสามารถเผยแพร่การค้นคว้าอิสระหรือส่วนหนึ่งของการค้นคว้าอิสระในลักษณะใดในลักษณะหนึ่งที่สืบค้นได้ และหลังจากนั้นนักศึกษาสามารถสอบป้องกันการค้นคว้าอิสระได้ ซึ่งจะได้รับอนุมัติหัวข้อมาแล้วไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน ระยะเวลาในการดำเนินการของบัณฑิตวิทยาลัยคือ เจ็ด วันทำการ และในขั้นตอนสุดท้ายของนักศึกษาแผนขอต้องมีการสอบประมวลความรู้ให้ผ่าน ซึ่งนักศึกษาสามารถสอบประมวลความรู้ได้ต้องมีเงื่อนไข คือผ่าน ผ่านรายวิชาครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตร โดยได้คะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ในส่วนของการสำเร็จการศึกษา นักศึกษาต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษผ่านตามประกาศบัณฑิตวิทยาลัย และยื่นคำร้องผ่านระบบติดตามคำร้องที่บัณฑิตวิทยาลัยก่อนจะสำเร็จการศึกษานะคะ หลังจากที่เราทราบขั้นตอนการศึกษาของนักศึกษาทุกระดับเรียบร้อยแล้ว บัณฑิตวิทยาลัยขอประชาสัมพันธ์ระบบสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ ระหว่างการศึกษาสำหรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ซึ่งจะมี สาม ระบบด้วยกันค่ะ ระบบแรก ระบบติดตามคำร้อง ระบบที่สอง ระบบอัครวิสุทธิ์ และระบบ ไอ ที ซี ค่ะ ซึ่งทั้งสามระบบนี้จะอยู่บนหน้าเว็บไซต์ของบัณฑิตนะคะ นักศึกษาสามารถนักศึกษาสามารถเข้าไปใช้หน้าเว็บไซต์ของบัณฑิตได้ค่ะ เรามาดูระบบแรกกันก่อนค่ะ เป็นระบบติดตามคำร้อง ซึ่งระบบนี้นะคะ บัณฑิตวิทยาลัยได้จัดทำระบบนี้ขึ้นมาเพื่อความสะดวกรวดเร็วค่ะ และลดขั้นตอนการดำเนินงานในการให้บริการแก่นักศึกษา นักศึกษาสามารถยื่นคำร้องต่างๆผ่านระบบนี้ได้เลย โดยไม่ต้องเข้ามาที่บัณฑิตด้วยตนเองได้ค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ นักศึกษาเข้าเว็บไซต์บัณฑิตไปได้เลย แล้วก็จะเข้าในระบบติดตามคำร้อง พอเข้ามาในระบบติดตามคำร้อง จะปรากฏหน้าจอระบบติดตามคำร้องตัวนี้ค่ะ ให้นักศึกษากรอก username และ password โดย username นั้นให้ใช้ ไอ ซี ไอ ที Account ของมหาวิทยาลัย สำหรับนักศึกษาใหม่สามารถเปิดบัญชีใช้งานได้ ก็ต่อเมื่อหลังจากขึ้นทะเบียนนักศึกษาใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าพบปัญหานะคะในการขอใช้ ไอ ซี ไอ ที Account ให้นักศึกษาติดต่อสำนักคอมได้เลยค่ะ และในระบบติดตามคำร้องนี้มีคู่มือนะคะสำหรับนักศึกษาเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ซึ่งระบบติดตามคำร้องตัวนี้นะคะ เราจะเริ่มใช้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นระบบอัครวิสุทธิ์ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบการลักลอบผลงานทางวิชาการ ซึ่งนักศึกษาทุกคนนะคะ ต้องส่งผลตรวจจากระบบนี้ก่อนสอบป้องกัน และก่อนส่งเล่มวิทยานิพนธ์ฉบับสมบูรณ์มายังบัณฑิตวิทยาลัย ซึ่งการเข้าสู่ระบบจะเข้าสู่โดยการกรอกอีเมล เลือกไฟล์เอกสาร และกดยืนยัน ซึ่งผลการตรวจจะส่งไปที่อีเมลของนักศึกษาค่ะ ส่วนระบบสุดท้ายค่ะ เป็นระบบ ไอ ที ซี ระบบนี้นะคะ เป็นเครื่องมือช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาในการจัดทำวินิพนธ์และสารนิพนธ์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำรูปเล่มวินิพนธ์ แผนการจัดทำวินิพนธ์ ตลอดจนขั้นตอนเริ่มแรกในการทำวินิพนธ์จนสำเร็จการศึกษา นอกจากนี้ยังสามารถเก็บไฟล์วินิพนธ์ฉบับสมบูรณ์ไปยังฐานข้อมูลสถาบันการศึกษาได้ด้วย ซึ่งเราจะเริ่มใช้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้ทางฝ่ายวิชาการขอขอบคุณทีมงาน KM ที่จัดให้มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างกันในบัณฑิตวิทยาลัย ขอขอบคุณภาพสวยๆจากน้องปาล์ม ขอขอบคุณการตัดต่อคลิปวิดีโอจากน้องเบน และขอขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆน้องๆในฝ่ายวิชาการ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ